ของท่านออกณเวลานี้นะครับ เพราะจุดดังกล่าวเป็นสถานที่จัดกิจกรรมดาราศาสตร์ของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นอย่างสูง
ถ้าฉันรู้ว่ายังไงเธอก็ออกมาลงนะ ก็มันร้อน
อีกหน่อยเราต้องปีนดูเราดู
เดี๋ยวผมช่วย
ไม่ หนูขึ้นไม่ได้หรอกว่ามันจะ
เขาขึ้นมายัง แต่ว่าหนูมี
ให้ผมถ่ายให้ได้ไหม
ได้ ได้
ถ่ายได้
อยู่กันสี่คนอ่ะ
ตำรวจมีคนใจดีแบบ
เอาไฟแดง
ของท่านออกณเวลานี้นะครับ เพราะจุดดังกล่าวเป็นสถานที่จัดกิจกรรมดาราศาสตร์ของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นอย่างสูง
ถ้าฉันรู้ว่ายังไงเธอก็ออกมาลงนะ ก็มันร้อน
อีกหน่อยเราต้องปีนดูเราดู
เดี๋ยวผมช่วย
ไม่ หนูขึ้นไม่ได้หรอกว่ามันจะ
เขาขึ้นมายัง แต่ว่าหนูมี
ให้ผมถ่ายให้ได้ก่อน
ได้ได้
ถ่ายได้
ให้เวลาเต็มที่ให้เวลาเต็มที่ช่วงนี้
กรี๊ดออกมาให้หมดทุกคน คุณเดี๋ยวพี่หลบก่อนพี่หลบอ่ะพี่หลบไปตรงนี้ ทุกคนจะได้เห็นชัดๆด้านหลังด้วยนะฮะ
พี่ลำพึงมาด้วยเหรอ
มาด้วยวันนี้อยู่หน้าเวทีเลยอ่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับเชิญนั่งนะฮะ เชิญนั่งเลย สวัสดีสองหนุ่มด้วยนะครับผมสวัสดีนะฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
หล่อไหม
โอ้
เอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นให้สองหนุ่มทักทายชาวขอนแก่นกันหน่อยดีกว่าแต่ว่า mission แรกของเรามาแล้วตอนนี้เริ่มเลย
เริ่มเลยเหรอฮะ
เริ่มเลยฮะเริ่มกันเลย
มีภารกิจ
mission แรกนะครับแนะนำตัวโดยการ
คืออะไรครับ
keep character
อืม
ของพ่อครูพารันแล้วก็คุณเขมจีรา
โอ้โห
ใครจะเริ่มก่อนดี
อันนี้เริ่มยากแล้วเพราะพักหลังติดตลกอย่างเดียวเลย
<laughs> วันนี้เราต้องเข้า character หน่อยแล้วต้องเป็นพ่อครูพารันนิดหนึ่งแล้วอ่ะ ให้พ่อครูก่อนเลยดี
ก็ สวัสดีครับ พวกเรา KengNamping ครับ
character ไม่ใช่เหรอ พ่อครูไม่ใช่เหรอ
พ่อครู ก็มากับน้องไง
เขาไม่ได้มาคนเดียวเขามาคู่ไง
ก็จริงๆดีใจมากๆครับที่ได้มาเจอชาวขอนแก่น ก็จริงๆแล้วพ่อครูก็เป็นคนอีสานก็วันนี้ได้มาเยือนอีสานสักทีหลังจากซีรีส์ on ก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
นี่อ่ะ
พักหลังเก่งติดตลกอย่างเดียวเลยไง
ดูฝืนๆเหรอ
แล้วมาดูฝืน
ไม่
เดี๋ยว
คุณไม่เม้มปากไงมันเลยไม่เหมือน
ๆอ๋อ
อ๋อเหรอเออมันต้องเม้มปากไงฮะน้ำปิง
อยากเห็นเหมือนกันว่าน้องเข็มจะทำยังไงถ้าเป็นพ่อครู
อ่าโอเค
ก็ต้องแบบนี้แบบว่าประมาณ
อ่ะ
ตัดใจซะเถอะ เป็นอะไรไม่ได้ เราจะเข้าซีให้เถอะ เออ นี่อะไรประมาณนี้
โอ้โห
มันเหมือนแบบพูดแล้วแบบเม้มพูดแล้วเม้มพูดแล้วเม้มคือ
พูดแล้วเม้มเหรอ
ยังไงน้องเขมก็ต้องแบบว่ารู้สึกแบบเจ็บปวดอะไรเงี้ย
อ่า
เออเป๊ะเป๊ะ
โอ้โห
เพราะว่าเราเห็นมาระยะใกล้ครับเราก็เลยรู้ว่าแบบ
อุ้ย
detail ที่เขาทำสายตา
เออ
จังหวะปากจังหวะหายใจจังหวะใช้ลมต่ำ
โอ้โห
เสียงเบาเสียงกระเส่าเสียงกระซิบอะไรคือ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปิงพี่ว่าถ้าเกิดว่าจะละเอียดขนาดเนี้ยมันต้องเห็นใกล้มากๆเลยใช่ไหมฮะ
แปลว่าที่ผ่านมาคุณสังเกตผมทุกอย่างเลยเหรอ
โอ้ย
ก็ต้องสังเกตผู้ร่วมแสดงในซีนด้วยไงครับ
อ่า
อ่าเป็นการรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรานะฮะไม่มีอะไรส่วนตัวเนาะ
ใช่ใช่ครับ ไม่มีครับปกตินักแสดงต้องคอยสังเกต reaction ของแบบ
อ่
อ่
ที่ตรงหน้าอยู่แล้ว
า โอเคชาวขอนแก่นหน่อยครับ
า
character ของเรา
character เขมจิราใช่ไหม
อ่าใช่
โอ้ยยากเลย ติดตลกเหมือนพี่เก่งแล้วตอนนี้ ขอยืนแล้วกันนะครับเผื่อจะได้เห็นกันรอบๆ3 2 1 action เขมจิราเขมจิราจันทราภิกษุครับ
เออโอ้โห เขามาแบบว่าสั้นๆแต่บอกเลยว่าโดนมากๆนะฮะ
หรืออยากได้อีกเวอร์ชันหนึ่งไหม
นี่แหละฮะเวอร์ชันไหนเวอร์ชันไหน
อย่ามาดูถูกพ่อครูผมนะคุณป้า ได้ไหมครับ ยืมตัวเพื่อนเจดมาแป๊บหนึ่ง
นิดนึงขอยืมมาหน่อยขอยืมมาหน่อยนะฮะและนี่นะครับก็คือต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของสองคนเลยที่มาเสิร์ฟให้กับชาวขอนแก่นที่ vivo วันนี้อ่ะเมื่อกี้นี้เนี่ยเราเข้า character ไปแล้วทีนี้กลับ มาในชีวิตจริงบ้างดีกว่า
ครับผม
เพราะว่าวันนี้